มาดูว่าในครึ่งปีหลังการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูแบบเน้นๆให้กันเลยนะคะ การงานการเงินในครึ่งปีหลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะต้องวางแผนเอาไว้ดีๆนะคะโดยเฉพาะเราจะมีความหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราดีลงานด้วยมันจะรู้สึกว่าเหมือนเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้เหมาะกับตามกระแส เหมาะกับกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะปีนี้ค่อนข้างยากค่อนข้างหินฉะนั้นการทำงานต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้รวดเร็วขึ้นพวกใครที่ทำงานพวกเอกสาร paper เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับใช้เป็นเอกสารดิจิตอลมากขึ้นอาจจะมีความกังวลความเครียดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคนวันจันทร์ทำได้อยู่แล้วแหละสู้ๆแกบอกเลยนะคะโดยเฉพาะการงานถ้าใครวางแผนจะโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานแกบอกเลยว่าถ้าจะโยกย้ายอยู่ในองค์กรเดิมแก้วเชียร์ให้ย้ายนะคะเพราะเป็นการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีถึงแม้งานจะหนักถึงแม้งานจะเหนื่อยแต่คุณมีโอกาสก้าวแล้วจงก้าวเดินเลยค่ะแต่ถ้าคุณจะย้ายไปองค์กรอื่นแก้วบอกว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมรอก่อนรอช่วงปลายปีรอเริ่มมันอะไรดีขึ้นกว่านี้แล้วคุณค่อยไปถ้าไปก่อนเนี่ยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตในโชคชะตาของคุณยังไม่นิ่งแก้วยังเลยมองว่ามันมีความไม่แน่นอนในชีวิตในเรื่องการทำงานฉะนั้นรอก่อนถ้าจะไปให้ไปช่วงประมาณปลายปีช่วงเดือน11เดือน10 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยว่ากันแต่ถ้าเรื่องการเงินนะคะบอกเลยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยหมดเงินไปกับเรื่องความสวยความงามบิวตี้แล้วก็เรื่องแก้ความเครียดอะอย่างเช่นไปนวดตัวนวดหน้าเสริมหล่อเสริมสวยกันไปจะหมดเงินกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพราะเรารู้สึกเราเครียดในเรื่องเนื้องานฉะนั้นเราก็เลยจะพยายามใช้เงินซื้อความสนุกความสบายให้กับตัวเองฉะนั้นระวังเอาไว้จะช็อตนะคะแก้วเป็นห่วงพวกคุณมากๆเลยค่ะนี่คือการงานและการเงินในครึ่งปีหลังของคนเกิดวันจันทร์นะคะมาดูเรื่องความรักนี่แก้วว่าใครหลายๆคนก็รอคอยอยู่ถ้าเรื่องความรักในครึ่งปีหลังเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแยกก่อนนะเป็น2ประเภทคนที่มีแฟนแล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่มีการพูดคุยวางแผนพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มากขึ้น จากที่ไม่เคยเจอผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เริ่มมีการพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่2ครอบครัวเริ่มสานความสัมพันธ์กันมากขึ้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือวางแผนจะสร้างอนาคตกันส่วนใหญ่ตอนนี้ พูดได้แต่ยังไม่มีเกณฑ์ลงมือทำแต่อย่างน้อยมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคุณมีโอกาสเปิดเผยออกมาแล้วเนาะก็ถือว่า สร้างความสัมพันธ์กันไปแต่ถ้ามอง สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะแก้วบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยคือหมายถึงเลิกกับแฟนหรือไม่เคยมีแฟนมานานแล้วก็จะมีโอกาสเจอคนถูกใจในช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไป แต่ว่าต้องเจอผ่านแอปพลิเคชันนะคะเป็นแอปนัดเดทหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เลยหรือมีตัวกลางเป็นคนแนะนำให้รู้จักแล้วถ้าจะบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าชอบคนต่างชาติมีโอกาสจะได้แฟนหรือคนถูกใจเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนากับเรานะคะจะไม่ได้คนแบบข้างบ้านในหมู่บ้านไม่ใช่ go inter เลยจ้างานนี้หรือไม่นะคะอาจจะเป็นคนในกรุงเทพก็ได้แต่คนละศาสนากับเราสมมติคุณอยู่กรุงเทพเขาอยู่กรุงเทพแต่คนละศาสนาแล้วการสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ไปแล้วดีส่วนใครครึ่งปีที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยมีปัญหาดราม่าคือจะเรียกว่าอะไรอะโสดหรือไม่โสดก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนในครึ่งปีหลังนี้นะคะมันมีโอกาสชัดเจนมากขึ้นมีการตกลงมีเงื่อนไขที่ เรียกว่านะวินวินทั้งสองฝ่ายเข้ามาที่ผ่านมามันอาจจะคลุมเครือไม่ชัดเจนแต่นับจาก วันที่15กรกฎาคมเป็นต้นไปความรักของคุณจะชัดเจนมากขึ้นส่วนใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องมือที่3ในความรักมันก็จะคลี่คลายไปอยู่ในทิศทางที่คุณรับได้คำว่าทิศทางที่คุณรับได้คุณอาจจะเป็นฝ่ายรู้สึกว่าฉันจะต้องถอยออกมาแล้ว ฉันจะไม่ทนแล้วฉันจะเป็น เขาเรียกว่าฉันไม่มีเธอฉันอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเจ็บมาพอแล้วคือมันเป็นเกณฑ์ลักษณะว่า อะไรที่มันคาราคาซังอยู่ถ้ามันกรณีที่มันไม่ได้มีคนอื่นมันแค่มันสถานะไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนขึ้นแต่ถ้ามันมีบุคคลที่3เข้ามาเนี่ย แก้วมองว่าคุณต่างหากที่จะเป็นคนเทผู้ชายหรือเทผู้หญิงคนนั้นนะคะถือว่ามันเป็นอะไรครึ่งปีหลังเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์สว่างไสวสดใสเราจะเป็นอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะบอกแล้วเมื่อกี้การงานก็เครียด ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยแก้วห่วงเรื่องนี้ห่วงเรื่องสุขภาพอะคุณทำงานก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายด้วยนะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกเลยว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังปวดหลังปวดกล้ามเนื้อพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆนะจะแวะมาเยี่ยมพวกคุณนะคะฉะนั้นเรารู้ตัวแล้วเราว่าเราจะสุขภาพไม่ดีออกกำลังกายควบคุมอาหารดูแลตัวเองให้มากๆเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองค่ะเพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะต้องมีการผ่าตัดนะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ